สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้คุณครูจะมาให้ความรู้ในเรื่องของการรักษาสุขอนามัยในชีวิตประจำวันทั้งที่บ้านและที่โรงเรียนนะคะ การปฏิบัติตนในช่วงเวลาที่มีโรคระบาด ในเวลานี้โรคระบาดโควิด-19 กำลังแพร่ระบาดอย่างหนัก โดยเฉพาะในจังหวัดนนทบุรี และบริเวณเทศบาลนครนนทบุรี ซึ่งโรงเรียนวัด Lannaboon คือพื้นที่เสี่ยงสูงสุดเช่นเดียวกัน ทุกคนต้องปฏิบัติตัวเพื่อป้องกันการติดเชื้อ โดยสวมแมสตลอดเวลา ล้างมือบ่อยๆ โดยใช้สบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ ไม่ไปในสถานที่เสี่ยงหรือสถานที่มีผู้คนมากมาย รักษาระยะห่างสำหรับการปฏิบัติตนในการใช้ห้องน้ำที่ถูกสุขลักษณะ นักเรียนควรปฏิบัติตนดังต่อไปนี้นะคะ 1. ราดน้ำทำความสะอาดโถส้วมให้สะอาด 2. ทำธุระส่วนตัวคือปัสสาวะหรืออุจจาระ 3. ใช้สายชำระทำความสะอาดให้เรียบร้อยและเก็บสายให้เข้าที่ 4. ราดน้ำทำความสะอาดโถส้วมและพื้นให้เรียบร้อย ลำดับสุดท้ายอย่าลืมล้างมือด้วยสบู่และล้างน้ำให้สะอาดนะคะสำหรับขั้นตอนการปฏิบัติตนให้นักเรียนศึกษาขั้นตอนตามคลิปต่อไปนี้นะคะ
วิธีป้องกันโควิด-19 ที่ทุกคนต้องรู้
สวัสดีค่ะทุกท่าน ทีมงานแพทย์พยาบาลควบคุมโรคติดเชื้อโรงพยาบาลพระราม 9 ขอนำเสนอความรู้เรื่องการป้องกันการติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือโควิด -19 ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่าขณะนี้มีการระบาดในวงกว้าง พบผู้ติดเชื้อจำนวนมากในประเทศจีน เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น ฮ่องกง สิงคโปร์ และอีกหลายๆประเทศ รวมถึงประเทศไทยด้วย ดังนั้นเราจึงควรเรียนรู้ที่จะป้องกันการติดเชื้อเพื่อความปลอดภัยของตนเองและผู้อื่น ในคลิปนี้เราจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมการล้างมือบ่อยๆ จึงดีกว่าการใส่หน้ากากอนามัยเพียงอย่างเดียว ในการป้องกันการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 เนื่องจากการแพร่กระจายเชื้อไวรัสโควิด -19 จากบุคคลผู้ติดเชื้อมี 2 วิธีหลักๆ วิธีแรก เชื้อแพร่กระจายผ่านสารคัดหลั่งของผู้ติดเชื้อ เมื่อผู้ติดเชื้อพูดหรือไอจาม จะเกิดละอองฝอยหรือ droplets ของน้ำมูกน้ำลายกระจายออกมา หากคนที่อยู่ในบริเวณรอบๆสูดหายใจ ก็จะนำเชื้อไวรัสเข้าสู่ร่างกาย ซึ่งละอองฝอยที่เกิดจากทางเดินหายใจ มีระยะการกระจายประมาณ 1 เมตร ดังนั้นการใส่หน้ากากอนามัยสำหรับบุคคลทั่วไป จะมีประโยชน์ในการป้องกันการติดเชื้อ ในกรณีที่เราเข้าไปอยู่ในที่แออัด เช่นในรถเมล์รถไฟฟ้า หรืออีกกรณีหนึ่งคือเมื่อเราป่วย ทั้งนี้เพื่อป้องกันการกระจายของเชื้อออกไปติดต่อผู้อื่น วิธีที่ 2 จากการที่ผู้ติดเชื้อนำมือไปสัมผัสสารคัดหลั่งน้ำมูกน้ำลายของตนเอง จึงมีเชื้อปนเปื้อนอยู่ที่มือ เมื่อผู้ติดเชื้อใช้มือจับสิ่งของต่างๆ เชื้อไวรัสจึงปนเปื้อนอยู่ตามผิวสัมผัสของสิ่งของเหล่านั้น เมื่อผู้อื่นนำมือไปสัมผัสสิ่งของเหล่านั้น แล้วนำมือมาสัมผัสใบหน้าตาจมูกปาก ก็จะทำให้เกิดการติดเชื้อ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าการสัมผัสเชื้อมาทางมือเป็นสิ่งที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้มากกว่า ดังนั้นแม้ว่าเราจะใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา แต่หากเราไม่ล้างมือ เราก็ยังเสี่ยงต่อการติดเชื้ออยู่ดี เพราะมือของเรานั้นเต็มไปด้วยเชื้อโรค โรงพยาบาลพระราม 9 ขอแนะนำการปฏิบัติตัวเพื่อป้องกันการติดเชื้อสำหรับบุคคลทั่วไปดังนี้ ข้อ 1 ให้ทุกท่านล้างมือบ่อยๆ โดยเฉพาะก่อนรับประทานอาหาร ก่อนสัมผัสบริเวณใบหน้าตาจมูกปาก หลังเข้าห้องน้ำ หลังปิดปากเมื่อไอจาม และเมื่อมือเปื้อนสิ่งสกปรกอย่างชัดเจน โดยควรล้างมือด้วยน้ำและสบู่ให้ทั่วถึง ใช้เวลาอย่างน้อย 20 วินาที ถ้าไม่มีน้ำสามารถใช้แอลกอฮอล์เจลล้างมือได้ ข้อ 2 ท่านควรสวมหน้ากากอนามัยเมื่ออยู่ในที่แออัด ต้องอยู่ในระยะประชิดตัวร่วมกับผู้อื่น หรือเมื่อท่านมีอาการป่วย ข้อ 3 ควรทำความสะอาดพื้นผิวข้าวของเครื่องใช้ในบ้านหรือที่ทำงานที่มีการสัมผัสบ่อยๆ ข้อ 4 ทุกท่านควรไอจามอย่างถูกวิธี โดยการใช้กระดาษทิชชู่ปิดปากจมูกเมื่อไอจาม และทิ้งกระดาษลงในถังขยะ หรือไอจามใส่ข้อพับแขนในกรณีที่ไม่มีกระดาษ ด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลพระราม 9
ลำดับต่อไปนี้คุณครูจะนำสาระน่ารู้เรื่องการปฏิบัติตนในการใช้ห้องน้ำที่ถูกสุขลักษณะมาฝากนักเรียนนะคะ
8 ข้อปฏิบัติในการใช้ห้องน้ำสาธารณะเพื่อสุขลักษณะที่ดี
มารยาทในการใช้ห้องน้ำ ประการแรก ราดน้ำก่อนทุกครั้งที่จะทำภารกิจ เพื่อสุขอนามัยของตัวเราค่ะ 2. ขณะทำภารกิจให้เปิดน้ำเพื่อกลบเสียงทุกครั้ง ระวังน้ำล้นด้วยนะคะ 3. ไม่ทิ้งสิ่งของใดๆลงในโถส้วม และพื้นห้องน้ำ ให้ทิ้งในถังเพชรพลอยค่ะ ถ้าเป็นผ้าอนามัย ให้ห่อกระดาษหรือใส่ถุงดำให้เรียบร้อยนะคะ 4. ไม่พูดคุยเสียงดัง ในขณะที่ทำภารกิจในห้องน้ำ เช่น พูดคุยกัน หรือตะโกนข้ามห้องค่ะ 5. ไม่คุยโทรศัพท์ในห้องน้ำ อย่าลืมว่าคนอื่นอาจไม่อยากเปิดเผยภารกิจลับเฉพาะให้คนในสายของคุณรู้ก็ได้นะคะ 6. หลังเสร็จสิ้นภารกิจแล้ว ให้ราดน้ำให้สะอาดทุกครั้ง สำหรับห้องน้ำประเภทชักโครก ห้ามขึ้นเหยียบที่รองนั่งเด็ดขาดค่ะ และเมื่อเสร็จสิ้นภารกิจแล้ว ก็ให้ยกฝารองนั่งขึ้นก่อนจะราดน้ำเพื่อป้องกันไม่ให้ที่รองนั่งเปียก และก่อนออกจากห้องน้ำจึงค่อยยกลงค่ะ 7. คว่ำขันทุกครั้งหลังการใช้งาน และเติมน้ำ3/4ของถัง เพื่อเป็นการสำรองน้ำใช้ในครั้งต่อไปค่ะ 8. ก่อนออกจากห้องน้ำให้สำรวจดูว่า ห้องน้ำสะอาดหรือยัง ทั้งกลิ่นภายในห้องและสีน้ำในคอห่าน ถ้ายังมีสีเหลืองอยู่ก็แสดงว่ายังไม่สะอาดนะคะ ที่สำคัญเราต้องคำนึงไว้เสมอนะคะว่า ให้ผู้ที่มาใช้ต่อจากเรารู้สึกเหมือนเป็นคนแรกที่มาใช้เสมอ และประการสุดท้าย ควรล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่ทุกครั้ง ก่อนไปทำภารกิจอย่างอื่นค่ะ
เด็กๆ หลังจากที่หนูดูคลิปเรียบร้อยแล้ว ให้เด็กๆนำไปปฏิบัติตนในชีวิตประจำวันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะลูก